ในโลกยุคใหม่มีสินทรัพย์อยู่ชนิดหนึ่งครับ ที่มันไม่ได้เป็นแค่แร่ธาตุธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายมาเป็นอาวุธสำคัญในสงครามเศรษฐกิจระดับโลกไปแล้วครับ สินทรัพย์ที่ว่านั่นก็คือ Rare Earth วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า แร่ธาตุกลุ่มนี้กำลังจะพลิกเกมการเมืองโลกไปได้ยังไง คำพูดนี้ทรงพลังมากนะครับเติ้งเสี่ยวผิงพูดไว้ตั้งแต่หลายสิบปีก่อน เป็นการมองการไกลที่วางรากฐานความสำคัญของ rare earth กับบทบาทของจีนเอาไว้เลยนะครับ แล้ววันนี้คำพูดนั้นมันก็กลายเป็นความจริงที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มเจาะลึกกันเลย เรื่องของ Rare Earth เนี่ยนะครับ มันกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาแบบทันทีทันใดเลยในช่วงสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับ มันโชว์ให้เราเห็นพลังของแร่กลุ่มนี้เลยว่า มันคืออาวุธทางเศรษฐกิจดีๆ นี่เอง ตอนนั้นสงครามการค้ามันดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ เลยครับ ทั้งสองฝั่งก็คือสาดกำแพงภาษีใส่กันไม่ยั้งเลย แต่จีนมีไพ่ตายที่เหนือกว่าครับ นั่นก็คือการจำกัดการส่งออก rare earth ซึ่งมันก็ไปจี้จุดอ่อนของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงของสหรัฐเขาอย่างจังเลย บทเรียนสำคัญจากสงครามการค้าครั้งนั้นมันชัดเจนมากครับว่า Rare Earth ไม่ใช่แค่สินค้าโภคภัณฑ์ทั่วๆไปอีกแล้ว แต่มันคือเครื่องมือต่อรองชั้นเซียนที่สร้างอิทธิพลบนเวทีโลกได้ ซึ่งตรงนี้แหละครับ เป็นจุดที่นักลงทุนต้องจับตาดูให้ดีเลย ทีนี้คำถามคือแล้วจีนเดินหมากเกมนี้มาได้ยังไง ทำไมถึงกลายเป็นผู้เล่นที่แทบจะผูกขาดทรัพยากรที่สำคัญขนาดนี้ไปได้ เราลองย้อนกลับไปดูกันครับ ก่อนอื่นมาทำความรู้จัก Rare Earth กันสั้นๆ ก่อนนะครับ มันคือกลุ่มธาตุโลหะ 17 ชนิด ที่ชื่อมันบอกว่าหายากหรือ Rare Earth แต่จริงๆ แล้วเนี่ยแร่ธาตุพวกนี้ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะครับ แต่ที่มัน rare ก็เพราะว่ากระบวนการสกัดให้มันบริสุทธิ์เนี่ยทั้งซับซ้อนแล้วก็สร้างมลพิษสูงมากต่างหาก แล้วถามว่ามันสำคัญยังไง คือมันอยู่ในทุกอย่างรอบตัวเราจริงๆ ครับ ตั้งแต่ระบบสั่นในสมาร์ทโฟนที่เราใช้ สีสวยๆบนหน้าจอไปจนถึงหัวใจของมอเตอร์ในรถยนต์ไฟฟ้า และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันอยู่ในเทคโนโลยีทางการทหารล้ำๆ ทั้งขีปนาวุธ เรือดำน้ำ นี่แหละครับที่ทำให้มันกลายเป็นแร่ธาตุเชิงยุทธศาสตร์ สไลด์นี้แสดงภาพที่น่ากังวลมากนะครับ สหภาพยุโรปนำเข้า rare earth จากจีนสูงถึง 98%ส่วนสหรัฐก็ประมาณ 80%ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนให้เห็นความเสี่ยงมหาศาลของ supply chain โลกเลยนะครับ ที่เราเอาไปฝากไว้ในมือของผู้ผลิตแค่รายเดียว การที่จีนก้าวขึ้นมาคุมเกมนี้ได้เนี่ย ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องโชคช่วยเลยครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวที่วางเอาไว้อย่างดี ในขณะที่โลกตะวันตกอาจจะเรียกได้ว่าเดินหมากพลาดไปหน่อยครับ เส้นทางของจีนมี 3 ขั้นตอนสำคัญครับ 1 คือวิสัยทัศน์ของเติ้งเสี่ยวผิงที่ต้องการสร้างอุตสาหกรรมให้ครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ 2. คือจังหวะที่โลกตะวันตกเริ่มถอยหนีจากอุตสาหกรรมนี้เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อม และ 3 คือการที่ชาติตะวันตกถ่ายทอดเทคโนโลยีการสกัดแร่ที่ซับซ้อนให้จีนอีกด้วยครับ
พอความเสี่ยงมันชัดเจนซะขนาดนี้ ทั่วโลกก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ทุกประเทศเลยต้องดิ้นรนกันอย่างหนักเลย เพื่อหาแหล่ง rare earth แห่งใหม่ที่มั่นคงและปลอดภัยกว่าเดิม
ในตอนนี้มันมีทางเลือกอยู่ 2 ทางที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ ทางแรกคือกรีนแลนด์ เป็นเส้นทางที่ถูกต้องตามกฎระเบียบ แต่ก็เต็มไปด้วยอุปสรรคและต้นทุนที่สูงลิ่ว กับอีกทางหนึ่งก็คือเมียนมา ซึ่งเป็นเส้นทางที่ง่ายและถูก แต่ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงและผลกระทบที่น่ากลัวครับ ทีนี้พอพูดถึงกรีนแลนด์นะครับ ศักยภาพของมันอยู่ในตัวเลขนี้เลยครับ1ล้าน5แสนตัน นี่คือปริมาณแร่สำรองที่คาดว่ามีอยู่ทำให้กรีนแลนด์ถูกมองว่าเป็นเหมือนขุมทรัพย์แห่งใหม่ของโลกตะวันตก ที่อาจจะเข้ามาท้าชิงการผูกขาดของจีนได้เลย แต่ว่าขุมทรัพย์นี้มันไม่ได้หยิบขึ้นมาง่ายๆนะครับ อุปสรรคมันเยอะมากทั้งสภาพอากาศที่โหดร้าย ต้นทุนการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่แพงมหาศาล แล้วก็กฎหมายสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดสุดๆ โดยเฉพาะกฎหมายที่ห้ามทำเหมืองยูเรเนียม ปัญหาก็คือแร่สองอย่างนี้มันมักจะอยู่ด้วยกันครับ พอห้ามขุดยูเรเนียมโปรเจกต์ rare earth ก็เลยต้องหยุดชะงักไปด้วย เอาละครับ คราวนี้ย้ายมาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง นั่นก็คือการทำเหมืองที่ไร้การควบคุม และมีความเสี่ยงสูงลิ่วในประเทศเมียนมา ลองนึกภาพตามนะครับ กระบวนการนี้คือการฉีดสารเคมีอันตรายเข้าไปในภูเขาทั้งลูกเลย เพื่อให้มันละลายแร่ออกมา จากนั้นก็สูบของเหลวที่มีพิษขึ้นมา แล้วน้ำเสียที่ปนเปื้อนสารเคมีหนักๆทั้งหมด ก็ถูกปล่อยทิ้งลงแม่น้ำโดยตรง เป็นกระบวนการที่สร้างหายนะกับสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงครับ แล้วดูตัวเลขการเติบโตนี่สิครับ มันไม่ธรรมดาเลย จากแค่ไม่กี่ร้อยตันในปี 2017 พุ่งพรวดไปเป็น 40,000 กว่าตันในปี 2023 กราฟนี้มันแสดงให้เห็นเลยครับว่าการทำเหมืองที่ไร้การควบคุมนี้มันขยายตัวเร็วขนาดไหน และมันก็เชื่อมโยงโดยตรงเข้ากับ supply chain ของจีนด้วย ที่น่ากังวลก็คือ ผลกระทบมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในเมียนมานะครับ มันลามมาถึงบ้านเราแล้วคำพูดของชาวบ้านริมแม่น้ำกกที่เจอปัญหาสารหนูปนเปื้อนในน้ำ มันสะท้อนต้นทุนทางสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ประเมินค่าไม่ได้เลย ซึ่งนี่คือความเสี่ยงด้าน ESG หรือความยั่งยืน ที่นักลงทุนยุคใหม่จะมองข้ามไปไม่ได้เลยครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้วครับ ตอนนี้เกมกระดานแห่งภูมิรัฐศาสตร์มันกำลังขยายตัวออกไปอีก ไม่ได้มีแค่การต่อสู้กันระหว่างสหรัฐกับจีนอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังจะมีผู้เล่นหน้าใหม่ และพันธมิตรใหม่ๆ เกิดขึ้นมาครับ ยุทธศาสตร์โลกกำลังเปลี่ยนไปครับ จากเดิมที่ต้องพึ่งพาแหล่งผลิตแค่แห่งเดียว ตอนนี้ทุกคนกำลังมุ่งไปสู่การสร้าง supply chain ที่มันยืดหยุ่นและหลากหลายมากขึ้น พูดง่ายๆคือไม่ใช่การสู้กันตัวต่อตัวอีกแล้ว แต่เป็นการสร้างทีมขึ้นมาสู้กันครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ สหรัฐเริ่มเดินสายสร้างพันธมิตรใหม่ๆ มีการลงนาม MOU ด้าน Supply Chain Rare Earth กับทั้งไทย มาเลเซีย และญี่ปุ่น เพื่อสร้างแนวร่วมขึ้นมาคานอำนาจ และลดการพึ่งพาจีนนั่นเองครับ นี่แหละครับ คือบทสรุป การควบคุมแร่ธาตุเหล่านี้ คือตัวกำหนดอำนาจทางเศรษฐกิจ และความมั่นคงของชาติในทศวรรษข้างหน้า นี่คือสมรภูมิแห่งอนาคต เป็นสงครามเศรษฐกิจยุคใหม่ดีๆ นี่เอง
คำถามสำคัญที่ต้องขบคิดกันต่อก็คือ ในเกมระยะยาวที่มันซับซ้อนขนาดนี้ ใครจะเป็นฝ่ายกุมชัยชนะ และมันจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมการลงทุน และเศรษฐกิจโลกของเราต่อไปอย่างไร
เรื่องราวแบบนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อโลกการลงทุนเลยนะครับ ซึ่งที่ช่องของเราเนี่ยมีอัปเดตเรื่องราวเชิงลึกแบบนี้ให้ทุกวัน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดรูปหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ